ให้เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ แล้วพิมพ์ Google Form ค่ะ ให้เลือกอันนี้นะคะ อันที่เขียนว่า Google Form สร้างและวิเคราะห์แบบสำรวจฟรีค่ะ ที่มันมีรูปโลโก้ตัว G นะคะ เมื่อเข้าหน้านี้แล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ Google Form ค่ะ เป็นบุคคลนะคะ อันนี้นะคะจะเข้าลิงก์ที่เป็นของ tms.ac.th ไว้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราทำเสร็จแล้วค่ะ มันจะเด้งเข้าไปอยู่ที่ Google Drive อัตโนมัติเลย เราก็พิมพ์ฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้นะคะ พิมพ์เช่นแบบ ทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ บทที่ 1 เราก็ใส่รายละเอียดด้านล่างนะคะ ชั้นประถมศึกษาปี ที่ 1 ประมาณนี้นะคะ คำถามนะคะให้ระบุอันดับแรกนะคะ เราจะต้อง สอบถามก่อนว่าอันนี้เป็นแบบทดสอบของป.1 นะคะ เราก็จะระบุว่านักเรียนชื่อนามสกุลอะไร แล้วเราจะใส่เป็น ชื่อเด็กหญิงเด็กชายก่อนนะคะ เป็นตัวเลือก คำนำหน้าชื่อ ตรงนี้นะคะตัวเลือกที่1แตะที่ตัวเลือกที่1ค่ะ เด็กชาย แล้วก็แตะเพิ่มนะคะ เด็ก หญิง ค่ะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ ติ๊กคำว่าจำเป็นค่ะ ต่อไปค่ะ ชื่อ นามสกุล เราก็จะใช้เป็นเลือกคำตอบแบบสั้นนะคะ หรืออาจจะยกตัวอย่างชื่อนามสกุลไปด้วยก็ได้ค่ะ เช่นชื่อสวย นามสกุลสวยที่สุด แบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิกจำเป็น แล้วก็กดบวกนะคะ ถ้าในมือถือจอเล็กอาจจะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดในแท็บเล็ตหรืออยู่ในคอมเนี่ยค่ะ หรือ iPad นะคะ จะอยู่ด้านขวามือค่ะ เลขที่ เราจะให้เป็นคำตอบแบบสั้นเหมือนเดิมนะคะ และ ให้คลิกตรงจุด3จุดนี้นะคะ ตรวจสอบการตอบกลับค่ะ ให้ระบุว่าให้ใส่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะ แล้วก็กดบวกค่ะ ห้องเรียน นะคะ M E P ห้อง2พิมพ์ผิด ห้อง3นะคะป.1 มี3ห้องนะคะ เลือกจำเป็น แล้วก็จะเลือกเป็น ส่วนขยายส่วนก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้อัน บวกเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แบบทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ บทที่ 1ให้นักเรียน เลือกข้อที่ ถูกต้องที่สุด เพียง ข้อ เดียวนะคะ แล้วกดบวกค่ะ อย่างเช่นข้อที่1นะคะ ข้อใด ถูกต้อง ที่สุด ตัวเลือกที่1นะคะ จะขอเป็นเลข1ตัวเลือกที่2นะคะ เป็นเลขอาราบิกเลขไทย เพราะว่าบทที่1ของป.1 จะเป็นการรู้จักตัวเลขนะคะ5 4ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย เราจะเด็กๆจะไม่ทราบเลยนะคะ ว่าข้อไหนถูกหรือข้อไหนผิด เราจะต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบน คลิกการตั้งค่าค่ะ หรือถ้าเกิดในมือถือใครไม่มีตัวรูปฟันเฟืองนะคะ ให้คลิกที่จุด3จุดก็ได้ค่ะ แล้วไปที่ การตั้งค่าหรือรูปฟันเฟืองนะคะ ทั่วไปนะคะ ให้เอาเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ออกให้หมด ก็คือทุกคนสามารถที่จะทำแบบสอบถามอันนี้ได้นะคะ งานนำเสนอไม่ต้องคลิกอะไร แล้วก็ไปที่แบบทดสอบนะคะ ให้คลิกทำแบบทดสอบค่ะ ทำแบบทดสอบก็คือจะประกาศคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบแล้ว แล้วก็สามารถดูคำถามที่ตอบผิดและคำถามที่ตอบถูกได้นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เมื่อเลือกตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง แล้วก็จะมีเฉลยคำตอบให้นะคะ ให้เราคลิกที่กล่องด้านล่างนะคะ แล้ว ให้ใส่คะแนนนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมใส่คะแนน ข้อนี้1คะแนนนะคะ แล้วติ๊กเลือกข้อที่ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ บวกค่ะ แล้วก็ใส่ข้อที่2ต่อค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่รูปภาพนะคะ ถ้าในกรณีที่คำถามเราเป็นรูปภาพนะคะ ให้คลิกเลือกรูปภาพที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ภูเขา2ลูกนะคะ เราอาจจะ เลือกอัปโหลดจากมือถือของเราก็ได้ค่ะ หรือจะถ้าเรามีรูปโฟโต้อยู่แล้วนะคะ ในอัลบั้มของเรานะคะ เราก็สามารถเลือกรูปโฟโต้ได้ค่ะ เช่น เดี๋ยวนี้จะเลือกรูปในมือถือนะคะ ข้อใดถูกต้องที่สุดนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นจำนวน9 ลบ 4 เท่ากับ 5 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 หรือเป็น 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ คลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมและติ๊กถูกด้านล่างซ้ายนะคะ ที่เขียนว่าเฉลยคำตอบ เสร็จแล้วใส่คะแนนไปด้วยนะคะว่าเป็น1คะแนน แล้วก็ ติ๊กเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อันนี้จะเป็น9 ลบ 4 เท่ากับ 5 นะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็อย่าเลือกว่าเป็นจำเป็นด้วยนะคะ อันนี้จำเป็นด้วยค่ะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้โดยการที่คลิกที่ถาดสีด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเลือกเป็นสีนี้ แล้วก็อาจจะเลือกรูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพที่เป็นส่วนหัวได้ด้วยเช่นกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ถ้า สมมุติว่าอันนี้ทำครบแล้ว 10 ข้อ ตามจำนวนข้อที่เราอยากจะได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ทำไปแค่ 2 ข้อคะแนนรวมด้านบนจะเป็น 2 นะคะ ถ้าคุณครูทำเสร็จครบ 10 ข้อนะคะ แปลว่าด้านบนจะต้องเป็น 10 ค่ะ คะแนนรวมต้องได้ 10 คะแนน เสร็จแล้วกดส่งค่ะ แล้วก็ไปที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ ลิงก์ตรงนี้ ตัดลิงก์ให้สั้นลง เสร็จแล้วคัดลอกค่ะ กดคัดลอกนะคะ แล้วก็ไปวางใน LINE ได้เลย หรือไปวางให้ผู้ปกครองใน Facebook ใน LINE อย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยค่ะ ถามว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าครั้งต่อไปเราจะกลับมาแก้ไข หรือเราจะกลับมาดูคำตอบ เราดูได้ที่ไหน ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วอยากจะกลับมาแก้ไขให้ไปที่ Google Drive ค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเลือกตรงนี้นะคะ เป็น TMS หรือเป็นอีเมลที่คุณครูเข้าไว้ในตอนแรกนะคะ อันนี้จะเก็บไว้ในนี้ค่ะ ตัวอย่างอันนี้นะคะ ขอดูตัวอย่างเป็น อันนี้ก็คือที่ทำไว้แล้วนะคะ ครบ 10 ข้อ แล้วเราก็ สามารถที่จะกลับมาแก้ไขคำผิดคำถูกได้นะคะ หรือเราอยากจะเห็นในมุมมองของผู้ปกครองก็จะให้กดไปที่รูปลูกตาด้านบนนะคะ จะเป็นมุมมองของผู้ปกครองค่ะ สามารถลองกรอกรายละเอียดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาดูที่การตอบกลับนะคะ อันนี้จะเป็นการตอบกลับของผู้ปกครองค่ะ ของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะมีชื่อนักเรียนแล้วก็มีว่า อยู่ห้องไหนนะคะ อันนี้ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ของป.1 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ก็จะมีคนตอบถูกประมาณ 98.3% นะคะ แล้วก็มีคนตอบผิดอันนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะดูคะแนนรวมของนักเรียนดูอย่างไร ให้คลิกเข้าไปที่ปุ่มสีเขียวๆด้านบนค่ะ เรียกว่า Google Sheet นะคะ คลิกไปค่ะ ก็จะเด้งหน้าขึ้นมาให้เราสามารถดูคะแนนได้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ น้องคนนี้ชื่อ จุติพัฒน์นะคะ ได้ 10 เต็ม 10 นะคะชลิดาได้ 7 เต็ม 10 ค่ะ ห้องก็จะอยู่ด้าน